เมื่อเข้ามาในศูนย์บริการจะได้รับการตรวจสอบอะไรบ้าง ตรวจเช็ค แปด ระบบสำคัญครอบคลุมกว่า สามสิบ รายการ หนึ่ง ตรวจสอบระบบเครื่องยนต์ ตรวจการทำงานและการรั่วซึมของตัวเครื่องยนต์ สอง ระบบส่งกำลัง ตรวจสอบการรั่วซึมของชุดน้ำมันเกียร์ น้ำมันเฟืองท้าย และตรวจสอบการรั่วซึมของน้ำมันคลัตช์ สาม ตรวจสอบระบบบังคับเลี้ยว ตรวจสอบความหลวมพรของลูกหมากและระยะฟรีพวงมาลัย สี่ ตรวจสอบระบบไฟฟ้าและแบตเตอรี่ ห้า ระบบช่วงล่าง ตรวจสอบความหลวมพรของลูกหมาก บุชยางต่างๆ และสภาพของโช้คอัพหน้าหลัง หก ระบบเบรก ตรวจสอบการทำงานของระบบเบรก ความหนาของผ้าเบรก และการรั่วซึมของตัวกระบอกเบรก เจ็ด ระบบปรับอากาศ ตรวจการทำงานของระบบปรับอากาศ แปด ระบบความปลอดภัยและอื่นๆ ตรวจการทำงานของระบบ safety เข็มขัดนิรภัย